ดูแลสุขภาพกินอาหารชาติใดดี JaJah Pharma Talk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย เวลาที่เราดูแลสุขภาพใช่ไหมคะ เราก็จะนั่งคิดหลายอย่างมากว่าเออจริงๆแล้วเราก็จะต้องเรารู้ว่าเราจะต้องกินโปรตีนเนาะเราจะต้องกินพวกอาหารไฟเบอร์เยอะๆใช่ไหมคะ แล้วคราวเนี้ยพอเราไปดูอาหารหลายๆอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตเราเนาะอย่างยกตัวอย่างอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอาหารอเมริกันเนาะอาหารอเมริกันเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราจะกินผักรู้ไหมคะเด็กอเมริกันเนี่ยกินผักเนี่ย มากที่สุดก็คือ มันฝรั่งค่ะ ซึ่งจริงๆเป็นผักที่อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตแบบอย่างสูงเลยไร้ไฟเบอร์สุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาจะกินอ่ามะเขือเทศนะคะ เขาก็จะกินในรูปแบบของซอสมะเขือเทศที่อุดมไปด้วยน้ำตาลแบบมหาศาลเลยอะค่ะ แล้วจริงๆเผลอๆน้ำตาลในตัวซอสมะเขือเทศอะค่ะ ไม่ได้ต่างอะไรกับน้ำตาลในน้ำอัดลมเลยนะคะ และถ้าเกิดสมมุติว่าเขาจะกินผักจริงๆเนี่ย สิ่งที่เขากินก็คือผักกาดแก้ว ซึ่งไอ้ผักกาดแก้วเนี่ยมันเป็นผักในน้ำแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแบบวิตามินแร่ธาตุอะไรต่างๆเนี่ยน้อยมากๆ แล้วพอเขาไป survey ในคนอเมริกันจริงๆอะค่ะที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ปรากฏว่าแบบประมาณเกินครึ่งอะค่ะที่แบบ ไม่กินผัก ไม่กินผลไม้ ไม่กินอะไรที่มันมีวิตามินซี ไม่กินอะไรที่มันมีแคโรทีนอยด์เลย เพราะฉะนั้นจริงๆอะค่ะ อันเนี้ยกินอะไรไม่รู้แต่อาหารที่ควรตัดอย่างแรกเลยก็คืออาหารอเมริกันแบบนี้ค่ะ คราวนี้พอกระเถิบไปเราก็ไปดูอาหารชาติอื่นๆกันบ้าง สมมุติว่าถ้าเราจะกินอาอาหารเกาหลี มันก็จะเป็นอาหารแบบแนวแนวปิ้งย่างใช่ไหมคะ ซึ่งถามว่าเราเคยมีพูดกันไปก่อนคลิปก่อนหน้านี้แล้วเนาะว่าการปิ้งย่างต่อให้มันแบบไม่ไหม้เป็นดำๆปีๆคือดูหน้าตายังน่ากินอยู่อ่ะมันก็มีการเผาไหม้อยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นจริงๆอะค่ะมันก็เป็นสารก่อมะเร็งระดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะคราวนี้พอไปอาหารญี่ปุ่นอ่ะอันนี้พอได้หน่อยเพราะว่ามีปลาดิบเนาะซึ่งมันก็คืออาหารสด แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าปลาเนี่ยบางทีก็จะต้องระวังพวกแบบเกี่ยวกับโลหะหนักสารปนเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เลือกว่าเป็นแบบปลาธรรมชาติหรือปลาเลี้ยง ซึ่งถ้าเป็นปลาธรรมชาติเนี่ย น่านน้ำที่ดีที่สุดก็คือเป็นแบบต้องเป็นประมาณนอร์เวย์แบบนี้ค่ะหรือว่าเป็นแบบ ปลาทะเลน้ำลึกจริงๆอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็คือควรจะรับประทานได้แบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าแต่จริงๆอ่ะ จ๋าจะบอกให้นะว่าถ้าคุ้นๆแบบสุดๆอาหารที่แบบครบถ้วนทั้งโปรตีนทั้งแบบอ่าตัวแบบไฟเบอร์ทั้งวิตามินแร่ธาตุจริงๆอ่ะ อยากแบบให้คิดถึงแบบเราอยู่ประเทศอะไรคะ ประเทศไทยเนาะก็จริงๆอาหารไทยอะค่ะที่เป็นอาหารแบบ อาหารที่ไม่ได้ลอกเลียนแบบต่างชาติมาค่ะอันเนี้ยคืออาหารที่แบบชั้นดีในการดูแลสุขภาพสุดๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราลองดูเนาะถ้าสมมุติว่าถ้าจะให้เลือกอาหารสักอย่างหนึ่งอะค่ะในการดูแลสุขภาพของเราอะค่ะอยากให้เลือกเป็นอาหารไทยเนี่ยแหละค่ะรับรองค่ะว่าโปรตีนครบ อ่าวิตามินแร่ธาตุครบถ้วนแน่นอนค่ะ สาระดีๆแบบนี้นะคะ ก็มีอยู่ใน JaJah Pharmatalk เต็มไปหมดเลย ก็กดติดตามช่อง JaJah Pharmatalk เอาไว้นะคะ JaJah Pharmatalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ